ไม่ใช่มึงต้องลุกยืนไว้ทิว ตบเกียร์หนึ่งไว้ตบเกียร์หนึ่งไว้
ตบแล้วไม่เหรอ ได้ขี่รถนะครับไอ้บอ
ตบตบยาง ตบเกียร์หนึ่งไว้
ตบเลย
อ่าพอปล่อยเลยปล่อยคลัตช์เลยเดี๋ยวกูตุกให้ติดก่อนมึงค่อยกำคลัตช์
เรื่องจริงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอกแล้ว โอ้หายกำลังการซะก่อน
เด็กบ้านเด็กบ้านน้าเนี่ย
เหี้ย
ไม่ขายเหรออ่ะ
เละทั้งคู่ ไอ้สัส โอ้ย เละทั้งคู่
เออมาดิ
แต่เมื่อกี้กูกูก็เข็นติดนะ ไอ้นัทเอา
ไอ้น้าผมเอง
นะ
ให้ผมร้อง
เอา
ต้องคลายก่อนต้องคลายก่อน
ไปก่อน เอา ไม่ใช่มึงต้องลุกยืนเว้ยทิว
เฮียน่ากลัวว่ะ
โถแล้วมึงจะทำแรง มึงยังขับไม่
เละกูกูยังไม่ชิน
มึงยังขับไม่เป็นเลยแล้วมึงจะทำแรงโถ
ใช่ไอ้พวกเนี้ยมันต้องแบบติดซอยคันเร่งนิดนึงว่าคันเร่งมันต้องแบบถึงถึงถึง
ซอยซอยซอย
เออ
ซอยหน่อย
คันเร่งคันเร่งเบาไม่ได้เลยเบาอย่างเงี้ยเลยดึบ
ได้ที
คลายคลายยังตกเกียร์ว่าไอ้เกียร์หนึ่งก่อน อ่ะ ถอยรถหยุดเลยอ่ะ เดี๋ยว อ้าวพร้อม
พอมึงพอมึงพอแล้วมึงก็เอากลับบ้านเลยเดี๋ยวไม่ต้องทำแล้ว
ไอ้ทิว
รถแกขี่ยากเหรอนะครับ
มันมันไม่ขี่ยากแค่มึงแต่งแล้วมันจะเป็นแบบนี้
อย่างนี้เลยฮะ
อ่ะเห็นไหม
จริงมันจะเป็นอย่างนี้
แต่งแล้วจะเป็นอย่างนี้
อ่ะอ่ะอาจจะยังไม่ชิน
เออ มันยังไม่ชิน
อีกแล้ว เข็น
ไอ้มึงมึงต้องคือมึงต้องไปให้เป็นจังหวะไม่ก็คันเร่งค้างไว้นิดนึงแต่คันเร่งให้ไม่ให้มันรอบต่ำอ่ะแล้ว
เอาอีกทีอีกที
คลัตช์อ่ะมึงจะไปปล่อยปล่อยจุ่มปล่อยจุ่มคันเร่งมึงต้องเดินแต่ถ้ามึงไอ้นั่นค่อยๆคลายคลัตช์ไปขี่ช้าอย่างเงี้ยเออ
อ๋อค่อยๆ
ขี่มันอมคลัตช์อ่ะ แบบ
ตาชาวบ้านเริ่มมองแล้ว
แบบแบบเหมือนนี่นี่อ่ะเหมือนม้าดีไดคิวแบบตุ้ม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  ไอ้เหี้ย
แต่มันวะ